สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับมาที่บ้านภูมิศาลาครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับไทยแลนด์ครับผมมาดูบ้านสไตล์ contemporary สีเทาหลังนี้กันครับตัวบ้านหลักๆนะครับ11เมตร50คูณ11เมตร50นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ140ตารางเมตรนะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างข้างในครับผม บ้านหลังนี้ครับเป็นสีเทานะครับ บันได5ขั้นครับความสูงประมาณเมตร 10นะครับที่ผมยืนอยู่จากพื้นนะครับเมตร 10นะครับใช้หลังคาเป็นสีเทาปีกนกนางนวลนะครับของตาช้างนะครับก็สีหลักๆคือเป็นโซนสีเทานะครับเป็น two-tone นะครับเป็นสีเทาเข้มเทาอ่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ sandstone คือหินทรายนะครับใช้สีเขียวกับสี earth tone ครับเอาสีคล้ายๆทรายนะครับตรงนี้ครับเป็น2สีสลับกันทั้งหลังเลยนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ประตูหน้าต่างครับใช้กรอบสีดำนะครับกรอบสีดำอลูมิเนียมสีดำนะครับแล้วก็ กระจกเป็นสีเขียวตัดแสงนะครับผม แล้วก็พื้นที่นะครับระเบียงนะครับระเบียงหน้าบ้านที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ4เมตร50คูณ2เมตรนะครับ4เมตร50คูณ2เมตรใช้กระเบื้องครับสีเทาเหมือนกันนะครับผิว matte ก็คือผิวค่อนข้างจะหยาบนะครับ ขนาด60เซนคูณ60เซนนะครับผม แล้วก็อย่างไฟหน้าบ้านนะครับไฟหน้าบ้านเราจะใช้ไฟแบบส่องขึ้นลงนะครับ เป็นสีดำๆนะครับแต่ว่าใช้แสงขาวนะครับ ประตูเข้าบ้านหลังนี้ เป็นแบบบานเลื่อนคู่นะครับบานเลื่อนคู่แบบนี้แล้วก็มีติดตายสองข้างเลยนะครับผม เข้ามาข้างในนี่ครับคือห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกห้องนี้ขนาด4เมตร50คูณ6เมตร50นะครับ ใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ60คูณ60เซนครับผม สีขาวเคลือบแก้วครับอันนี้สีขาวเคลือบแก้วออกขาวๆเลยนะครับ ผนังใช้เป็นสีออกขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็คือจะมีฝ้าหลุมมีซ่อนไฟด้วยครับซ่อนไฟจะออกตัวซ่อนไฟกับตัวประดับกลางครับ จะออกสี warm นะครับออกเหลืองๆแบบนี้คือภาษาผมเรียกว่าสี warm ครับ แล้วก็ประดับประดาไปด้วย ดาวไลท์ครับ4นิ้วครับแสงสีขาวนะครับ ในห้องนี้ครับก็จะมีพวกปลั๊กทีวีแล้วก็พวกปลั๊กที่ใช้งานเนี่ยครับหลายจุดเลยนะครับ ส่วนตรงพื้นนะครับเราก็จะมี บัวครับอันนี้คือเรียกว่าบัวครับบัวกันเปื้อนให้แล้วนะครับติดรอบบ้านให้เลยครับหลังนี้ก็เหมือนกับทุกหลังครับแต่ว่าลูกค้าหลังนี้ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเฉพาะบัวนะครับ แล้วก็ ทางซ้ายมือผมนะเป็นห้องนอนใหญ่ครับแล้วก็เป็นห้องน้ำ ในห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นห้องนอนหลังนะครับส่วนขวามือผมนี่คือมีห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ มีห้องพระนะครับหลังนี้ แล้วก็ห้องครัวนะครับด้านหลังผมนี่คือจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมเรามาดูทีละห้องทีละห้องกันเลยครับผม ส่วนนี้คือห้องนอนใหญ่ครับห้องนอนใหญ่จะใช้กระเบื้องแกรนิโต้ สีเทานะครับเป็นสีเทาผิวเงาเลยครับห้องนี้ ลายคล้ายๆหินอ่อนนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็คือมีความพิเศษกว่าห้องอื่นนิดนึงครับด้านซ้ายและขวาของผมก็คือจะใช้เป็นผิวปูนล็อบนะครับผิวปูนล็อบเคลือบเงานะครับ มีหน้าต่างบานใหญ่ครับเป็นบานใหญ่ชุดใหญ่ของเราเลยครับเลื่อนตรงกลางนะครับให้ชุดหนึ่งครับ แล้วก็ ในห้องนี้ครับลูกค้าขอเพิ่มครับเป็นหน้าต่างที่มี แปลกประหลาดกว่าที่เคยเห็นมาครับลูกค้าขอเป็นบานติดตายแล้วก็ขอให้เปิดเป็นบานกระทุ้งตรงกลางแบบนี้นะครับเดี๋ยวไว้เธอตั้งแล้วก็อ่านหนังสือนะครับเพราะว่าหลังนี้เจ้าของบ้านเป็นครูนะครับ ในห้องนี้คือฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับฝ้าฉาบเรียบแล้วก็เรามีไฟให้6หลอดนะครับดาวไลท์4นิ้วแสงขาวนะครับแบบนี้เรียกว่าแสงขาวนะครับ สีผนังก็ยังเป็นสีขาวเหมือนกับทุกห้องนะครับเป็นขาวออกครีมๆนิดนึงครับ ในห้องนี้คือเราจะมีปลั๊กให้นะครับเป็นปลั๊กนี้ครับอันนี้คือเป็นปลั๊กของทีวีแล้วก็ ใช้เสียบจิวถ่ายอีก2จุดนะครับห้องนี้ อย่างที่บอกนะครับในห้องนอนนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัวนี่ครับห้องน้ำในตัวห้องนี้ขนาดกว้าง2เมตรคูณ 2.5 เมตรนะครับ ลูกค้าเลือกให้เราออกแบบนะครับออกแบบห้องน้ำให้ครับแล้วก็ เราใช้สีเทานะครับสีเทาอ่อนๆเข้มมาผสมกันแล้วก็ใช้โมเสกสีดำเป็นตัวตัดนะครับ2แถบเลยครับ ส่วนในห้องด้านหลังครับด้านหลังห้องน้ำนี่ครับก็จะมีที่วางของให้นิดนึงนะครับอันนี้เป็นงานดีไซน์เพิ่มนะครับผม อ่างล้างหน้านี่เป็นอ่างชุดสำเร็จนะครับลูกค้าเลือกใช้ชุดสำเร็จนะครับก็คือถ้าเกิดมีการเพิ่มจากที่เรากำหนดให้นะครับอ่างชุดนี้เรากำหนดให้ที่ 2,000 บาทนะครับลูกค้าก็จะจ่ายเพิ่มให้เราครับตัวนี้มีที่วางของครับแต่ว่าอันนี้เป็นชุดสำเร็จมาจากอ่างนะครับ พื้นห้องน้ำห้องนี้ก็ยังใช้สีเทาอ่อนอย่างเข้มผสมกันเหมือนกันนะครับ ขนาด30เซนคูณ30เซนนะครับเป็นสีเทานะครับอันนี้เป็นคือสีเทา ส่วนชักโครกนะครับลูกค้าเป็นคนเลือกมาครับผมเราก็จะช่วยตามงบครับ 3,000 บาทต่อตัวนี้นะครับลูกค้าใช้ นะครับรุ่นนี้เป็นฝาฟิปเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ ในห้องนี้ก็จะมี น้ำอุ่นครับแล้วก็มี บานกระทุ้งให้1บานนะครับเพื่อระบายอากาศรับลมได้ครับ ในที่อาบน้ำก็จะมีนะครับมีฟลอรีนให้แล้วก็มีก๊อกเตี้ยนะครับมีที่เช็ดสบู่นะครับเป็นของเราครับตัวนี้ สีเทาอ่อนผสมสีเทาเข้มก็สวยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านบนครับเป็นฝ้าฉาบเรียบกันชื้นนะครับอันนี้เป็นฝ้ากันชื้นนะครับมีหลอดให้2หลอดครับ4นิ้ว2หลอดแสงขาวครับ ถัดจากห้องนอนใหญ่นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนที่2นะครับ ขนาดห้องนี้คือ4.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับห้องนี้ ในห้องนี้จะมีหน้าต่างชุดใหญ่ของเราให้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีหน้าต่างเล็กบานหัวเตียง2นะครับ มีปลั๊กทีวีแล้วก็เดี๋ยวครับมีปลั๊กทีวีมีแจ็คทีวีให้เรียบร้อยครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับมีหลอดไฟให้4หลอดนะครับห้องนี้เป็นดาวไลท์4หลอดครับ แสงขาวเหมือนกันครับ ห้องนี้ก็ยังใช้เลือกสี ก็คือใช้สีขาวอยู่เหมือนกันนะครับสีขาวออกครีมนิดนึงครับ ตัวพื้น จะมีการเปื้อนนะครับมันเปื้อนออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็กระเบื้องใช้แกรนิโต้60 เซนคูณ60 เซนนะครับตัวนี้ออกสีเทา ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเราครับก็จะเฉียด3 เมตรเหมือนเดิมนะครับสังเกตนี่ครับประตูบานนี้ครับ2 เมตรนะครับนี่ครับประตูบานที่2 เมตรมีแกปอีกประมาณเกือบ1 เมตรเลยครับ ทุกหลังจะทำประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาถึงห้องนอนที่3นะครับอยู่ด้านหน้าอีกห้องหนึ่งนะครับขนาด4 เมตรคูณ4 เมตร 50นะครับห้องนี้ เราก็จะมีบานหัวเตียงให้2คู่ให้1คู่นะครับ2บานเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบานใหญ่บานเลื่อนหน้าต่างให้อีกชุดหนึ่งครับ เปิดรับลมกันเลยครับ ในห้องนี้ก็มีดาวไลท์ให้4หลอดเหมือนกันนะครับ4หลอดแล้วก็ใช้แสงขาวนะครับ มีบัวพื้นแล้วก็อันนี้ก็มีกระเบื้องครับก็คือใช้สีขาวคล้ายกับหินอ่อนนะครับห้องนี้ ยังมีแจ็คทีวีครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีปลั๊กให้2จุดนะครับห้องนี้ ชุดประตู ขนาด80นะครับคันนี้กว้าง80คูณ200นะครับหมายถึงว่า80เซนคูณ2เมตรนะครับประตูในห้องปกติเราจะใช้ขนาดนี้เลยนะครับยกเว้นห้องน้ำที่ใช้ประมาณ70คูณ200นะครับ ถัดมาตรงกลางครับอันนี้คือเป็นห้องพระนะครับเรามีหน้าต่างให้ชุดหนึ่งนะครับ หน้าต่างให้ชุดหนึ่งแล้วก็มีไฟให้1หลอดนะครับห้องนี้ สียังใช้สีโทนเดิมนะครับหลังนี้ยังเป็นสีขาวออกแล้วก็เป็นออกเทาออกควันบุหรี่นิดนึงนะครับ พื้นก็ใช้แกรนิโต้ ขาวๆลายหินอ่อนนะครับประมาณนี้ครับ ขนาดห้องพระนี่คือ2เมตรคูณ2เมตร50เหมือนกันนะครับห้องนี้ มาถึงห้องครัวครับห้องนี้ครับห้องครัวทางขวามือผมนี่ครับขนาด4เมตรคูณ4เมตร50นะครับ กระเบื้องใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ60 x 60ครับเป็นสีเทาออกเข้มนิดนึงครับ แล้วก็ เคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับอันนี้เคาน์เตอร์รูปตัว L ครับใช้ลายเกาะอิฐสีดำครับอันนี้คือสีดำแล้วก็ผสมกับสีขาวๆกลีบดำนะครับอันนี้ใช้โมเสกครับโมเสกสีดำเป็นตัวตัดนะครับ กันเปื้อนยกขอบขึ้นมานิดนึงครับใช้สีดำเป็นตัวเล่นนะครับตัวนี้อันนี้ก็โดดเด่นก็สวยงามอีกหลังหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นที่ดูดควันนะครับซึ่งลูกค้าซื้อมาให้เราใส่ให้นะครับ ห้องนี้จะมีไฟ ดาวไลท์เราให้สี่จุดนะครับแล้วก็ลูกค้าซื้อมาเสริมนะครับอันนี้ซื้อมาใส่ครับนี่ครับออกโมเดิร์นครับก็ออกสี warm ครับ สวยงามทีเดียวครับ ในเคาน์เตอร์ครัวของเรานี่ครับเราก็จะมีนี่ครับ อ่างสองหลุมนะครับ อ่างสองหลุมแล้วก็มีก๊อกน้ำแบบนี้ให้นะครับ เราจะมีบานซิงค์เปิดได้ต่างๆพวกนี้ครับเป็นบานซิงค์ครับบานซิงค์ ทั้งเป็นบานแก๊สบานเดี่ยวบานคู่ครับ ครบเลยครับ ในห้องครัวนี่คือเรามีหน้าต่างให้2ชุด2ฝั่งนะครับอันนึงใส่ตรงที่ล้างจานนะครับอีกอันนึงใส่ฝั่งหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีประตูลงข้างหลังบ้านนะครับประตูบานนี้เป็นประตูที่สามารถกัน แดดกันฝนได้นะครับไม่บวมนะครับอันนี้ครับเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ครับสามารถเดินออกข้างหลังบ้านนะครับเป็นส่วน ลงข้างบ้านแล้ววนออกหลังบ้านได้นะครับ ราวกันตกตรงนี้ใช้สีดำด้านนะครับใช้เหล็กทำสีดำด้านนะครับตรงนี้ ใช้เหล็กทำสีดำด้านครับแล้วก็ส่วนขวามือของผมนี่ครับเป็นงานเพิ่มเติมออกมาครับ เป็นเอาไว้สำหรับตากผ้านะครับสำหรับตากผ้าครับตรงนี้ครับขนาด2.50 เมตรคูณ4 เมตรนะครับตรงส่วนนี้ครับ แล้วก็เทปูนรอบบ้าน1 เมตรให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกหลังก็จะเทให้ครับ1 เมตรรอบบ้านเลยครับ ทำมาส่วนกลางบ้านด้านหลังนี่นะครับ ทางซ้ายมือผมเป็นห้องน้ำนะครับแต่ว่าส่วนนี้ครับลูกค้าทำเปิดไว้ครับเพื่อให้ลมนะครับ โฟลจากหน้าไปหลังได้นะครับเราก็มี บานให้1จุดนะครับ เพื่อสามารถเปิดรับแดดรับลมได้นะครับ1บานครับ นี่จะเป็นคู่ตู้ control ไฟฟ้านะครับผม ของบ้านนี้เราใช้ Square D นะครับแล้วก็มี circuit เยอะมากเลยครับ circuit ควบคุมโซนต่างๆของบ้านนะครับในไฟโซนต่างๆไว้นะครับส่วนในปัญหาก็สามารถสับสวิตช์ลงได้เลยครับสับสวิตช์ลงได้เลยแล้วก็แก้ไขตรงนั้นได้เลยไม่ต้องปิดไฟทั้งบ้านนะครับ นี่ครับห้องน้ำห้องนี้ครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมนี่ครับ ขนาด2.50 คูณ 2 เมตรเหมือนกันนะครับห้องนี้ บานประตูนี้ครับขนาด70คูณ200นะครับขนาด70คูณ200ก็จะมีครับมีบานเกล็ดระบายอากาศได้เลยนะครับแบบนี้อากาศสามารถถ่ายเทจากข้างในมาข้างนอกได้นะครับ บานนี้เป็นบานกันชื้นด้วยนะครับแบบนี้บานกันชื้น ในห้องน้ำรวมห้องนี้นะครับ สีกระเบื้องครับกระเบื้องผนังใช้เป็นสีขาว เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสีขาว ตัดกับสีขลิบดำๆนิดนึงครับมีสามแบบเลยนะครับ นี่ครับมีเนี่ยแบบนี้เป็นลายเล็กๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือผมเป็นลายเกาะอิฐนะครับเป็นลายเกาะอิฐขาวๆหมดเลยโทนด้านหลังนี่ครับนี่ครับในส่วนอาบน้ำนี่ครับ เป็นลายก่ออิฐแล้วก็ยังมีขลิบดำๆด้วยนะครับ พื้นแค่เป็นพื้นนะครับเป็นผิวหยาบนะครับกันลื่นในห้องน้ำนะครับ สีเทาเข้มครับ ผนังครับผนังกันน้ำกระชอกไปข้างนอกนะครับ ลูกค้าเลือกติดน้ำอุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือน้ำอุ่นครับ ชักโครกและก็อ่างล้างหน้านะครับห้องนี้ลูกค้าก็เลือกมาให้เรานะครับเราก็มีงบกลางให้นะครับ มีผนังเบิ้ลออกมานิดนึงเพื่อวางของนะครับพวกนี้ กว้างขวางแล้วก็สวยงามทีเดียวครับส่วนหลอดไฟเราให้2หลอดนะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับดาวไลท์4 นิ้วแสงสีขาวครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ ผมก็สรุปบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ140ตารางเมตรนะครับราคาตอนนั้นที่เรา sign contract ไว้เมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วนะครับ 1,650,000 บาทนะครับ 1,650,000 บาทนะครับวัสดุหลักก็คือเป็นของตาช้างนะครับหลังคาสีเทาปีกนกตาช้างนะครับแล้วก็ปูนเนี่ยก็คือจะเป็นปูนฉาบของ ตาเสือนะครับ แล้วก็ส่วนกระเบื้องเราก็มีราคากลางให้นะครับ250 บาทต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็ไฟหลักๆเป็นดาวไลท์นะครับ ที่ทำสัญญาไว้ตอนนั้นคือ 1,650,000 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามวัสดุที่เพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงนี้ของขึ้นค่อนข้างจะมากเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดถ้าจะสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีที่ดินนะครับ ขนาดกว้าง 15 เมตรนะครับ ลึก 15 เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะสร้างบ้านหลังนี้ได้พอดีพอดีนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อเรานะครับ ติดต่อทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ไปสร้างบ้านให้หรือว่าออกแบบให้นะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อเราได้ที่เบอร์ 063-789-9666 นะครับ ID Line ก็ 063-789-9666 เช่นกันนะครับ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อว่าศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับ FC ที่ติดต่อมาจากทางใกล้ทางไกลต่างประเทศนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่มารับชมนะครับ ผลงานการสร้างบ้านของเราครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ